สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะท่านครับ มา ดูปลานะที่นครสวรรค์ครับผม ปลากำลัง น็อกตอนเช้าๆครับ แถวคลอง แล้ววัดบางเดื่ออะไร พอลงเรือผมไม่มีเรือเลย เลาะริมตลิ่งครับผม มาดูกันครับ เลาะข้างตลิ่งครับผม เฮ้ครับลุ้นกัน ไม่มีปลาใหญ่ฮะ ไม่มีโงกเงกโงกเงกใหญ่ๆฮะ ไม่กดด้วย ปลาอะไร เขาลงเรือนะเราไม่มีเรือ ปลาอะไรใหญ่ๆ ฮะ หลุดไปแล้ว ครับผม ไม่มีเรือไม่ได้กินมันหรอก ปลาใหญ่ขึ้นกลางๆ เพราะเรือลงกัน ลงข่าย ดักรอบ เฮ้ยผม ย้ายไปดูที่ใหม่กัน นี่ลอยอยู่นะ มันลอยอยู่กลางน้ำแล้วนะ เอามันไม่ได้นะ เงกโงกเงกกดไอ้ เรือเขาไม่มาทางนี้เขาไปนู่นหมดแล้ว ไม่ work ครับ เจอแต่เอาไม่ได้ย้ายดีกว่า ครับไอ้ขาวใหญ่ครับ โดนไหม โดนครับโดน โดนครับไอ้ขาว โดนครับ โดนครับไอ้ขาว ผมยิงโดนไอ้ขาวตัว ยังลงเอาไม่ได้ เดี๋ยวผมรอเรือค่ะ เดี๋ยวผมผูกไว้ดีกว่า เดี๋ยวรอเรือเข้ามาใกล้ๆค่ะ ให้เขาเอาให้ครับ ได้แล้วครับไอ้ขาวตัวแรกเลย แต่ยังเอาขึ้นไม่ได้ครับ หาที่ผูกไว้กัน ลุ้น ตื่นเต้นเลย ใจสั่นเลยดิ ผูกไว้กัน ถูกไว้ก่อน เดี๋ยว ไปขึ้นยางกันใหม่ครับ ขึ้นยางใหม่ ยิงใหม่ เจออยู่ 3-4 ตัวแล้วเนี่ย ครับผม ยิงไอ้ขาวโดนแล้วครับ ผูกติดกับรถไว้เลยครับ ยังลงเอาไม่ได้ครับนี่ เดี๋ยวรอเขาเอาเรือมาใกล้ๆครับให้เขาเอาให้ครับผม นู่นนู่นนู่น ลอยนู่นอีกตัวนึง เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ โอเคครับเดี๋ยว นะ เขาออกไปข้างนอกกันหมดปลามอยู่ริมตลิ่งนะ ให้เขา เจออยู่ 3-4 ตัวผมยิงไป2 ตัวได้ติดอยู่นี่ตัวนึงเอาขึ้นไม่ได้ นะไอ้ตรงนี้มีเรือป่ะไม่รู้ครับ
ฮะ
ผมยิงไอ้ขาวติดตัวขึ้นไม่ได้ ผูกติดกับรถเลย
ป่าเมา
ครับ ลงเอามันไม่ได้
มันติดไง
มันติดอยู่ปลายผักกระเฉดครับ 3-4 ตัวยิงโดนตัวหนึ่ง เอาขึ้นไม่ได้
ผูกไว้
รอเข้ามาใกล้
ล่อเข้ามาใกล้ๆเรียก
ๆครับ
แล้วก็คืนนะ แล้วผมอยู่ใกล้ๆผมยังไม่รู้เลยว่า
<laughs> นี้7 โมง ผมว่าเช้าเช้ามืดนี่น่าจะดีนะ ผมไปเจอพี่เขาตรงสะพาน นู้นเขาบอกว่าป่ามันน็อกตั้งแต่ เช้ามืดแล้ว ผมก็เลยเลาะมา พี่ครับ เอาปลาให้หน่อยครับ ไม่ไหว พี่ครับ ผมยิงปลาติดเอาขึ้นไม่ได้ครับ เอาให้หน่อยครับ ไม่รู้ปลาอะไรเหมือนกัน ไอ้ขาวหรือเปล่าไม่รู้ ใหญ่อยู่ครับ เนี่ยครับผมมัดอยู่ตรงปลายผักครับ อยู่ข้างนอกอะครับ เห็นลอยอยู่ 3-4 ตัว ครับ ใหญ่ไหมครับ มีอะไรตัดสายไหมครับ
แล้วแกะไปได้ มือมัดไว้
ผมมัดติดรถเลยออกไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมลองแกะดูก่อน ปลดเลยก็ได้ครับผม ครับ
แกะผมขยับเรือให้จอดแกะไป ตรงฝายนะครับ
ครับ ให้นะครับให้หน้าเขาให้ <coughs> มันมาลอยอยู่ช่วงมุมเนี่ยครับ เห็นอยู่ 3-4 ตัว โอ้โห ครับ ขอบคุณมากครับผม
3 โลกว่า
ครับ ได้ไหมครับเนี่ย
ปลากระแยงปลารอบไอ้แดง2-3 ตัวแข็ง
มันลอยอยู่ช่วงมุมนี้ปลาใหญ่
เจอปลาข้าวเลย
ได้แล้ว ตัวแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ ขาว นครสวรรค์ นี่ครับ เยี่ยม ว้า นะครับ ตื่นเต้นนะผม ไอ้ขาว ตัวแรก ในชีวิตเลย ผมเกือบข้าม แรกยิงยางเส้นเดียวไม่โดนครับเพิ่มยางอีกเส้นหนึ่ง ได้ ให้น้าเขาเอาให้ น้าเนี่ย ลอยงูกเงกงูกเงก เห็นอยู่ 3-4 ตัว ขอบคุณน้าเขามากๆเลยครับผม ไม่มีเขานี่เอาไม่ได้เลย เฮ้ผม นครสวรรค์ หวานเจี๊ยบ นี่ครับ น้าเขาลงเขาเรือลง มีปืนทุกลำครับ แต่เราไม่มีเรือ เรามาไกลซะด้วย ฉะเชิงเทรามานครสวรรค์ ดีมาธุระครับผม มาธุระพอดีแล้วก็ เขาบอกว่าปลามันน็อกก็เลย มาดูครับ เจอจริงๆครับ ตอนเช้ามืดเจอ 3-4 ตัว ตัวแรกไม่โดนยางอ่อนยางเส้นเดียวยางไม่ถึง เพิ่มยางอีกเส้นหนึ่ง โดนแล้ว ครับผมคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนครับ เริ่มสายปลาเริ่มไม่ลอยแล้วครับ ตอนนี้ 7:30 เงียบแล้วเสียงกัดอยู่ในป่าแล้ว ปลาน่าจะขึ้นตอนเช้ามืดครับ ครับเดี๋ยวสรุปผลงานให้ดูที่บ้านครับ หนึ่งแต้มที่สวยไอ้ขาว เดี๋ยวไปชั่งให้ดูไม่รู้กี่กิโล3 โลต้องมีแน่ โอเคครับผม สวัสดีครับ ครับผม เดี๋ยวชั่งให้ดูเลยครับ มา3 โล 8ครับ นี่ครับผม3 กิโล 8